สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยา กำลังที่จะเดินทางมารับบิบ งานพัทยามาราธอนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ กับสายฝนโปรยปลาย อย่างนี้นะครับ หวังว่าวันวิ่งจะ หนัก ไม่มากนะครับ ประมาณนี้กำลังดีนะครับฝน เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่า ครับบิบจะยากขนาดไหนครับ
ไปรับกู
เป็นไลน์กลุ่มเหรอ นะครับ ก่อนอื่นต้อง add ไลน์กลุ่มก่อนนะครับ นี่เรากำลังเดินทางมารับ
อันนี้นะคะ ช่างภาพถ่ายฟรีนะคะ
ไม่ทราบอะไรผมได้นะครับ
ช่างภาพอะครับ
ครับผม
เขาบอกว่างานนี้ถ่ายฟรีป่ะครับ
ครับครับ
รูปฟรีหมดเลยเหรอ
ครับผม
จริงเหรอ
แจกครับ
ทั้งงานตั้งแต่วิ่งก่อนวิ่งเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โห
ช่างภาพเอกและช่างภาพบอลเธอจังนะคะนี่นะคะ อย่าลืมติดตามผลงานของช่างภาพด้วยนะคะ งานนี้ฟรีทุก ทุกอย่างแล้วก็ติดตามของช่างภาพแอดบอลได้ที่
ทุกภาพครับใช่ใช่ใช่ แล้วก็ อ่าบอล photographer ครับ
วอเตอร์คาเฟ่นะคะค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
อย่าลืมติดติดตามช่องพี่กันด้วยนะครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรนะพี่ Sasi หนึ่งศูนย์หนึ่ง
สำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะมารับบิบที่พัทยานะครับ แนะนำเลยนะครับ เจอช่างภาพให้วิ่งไปหานะครับ เพราะเราจะได้รูปฟรีจากงานพัทยามาราธอนโดยไตรลีกนะครับ สนับสนุนโดย Amazing Thailand นะครับ นี่ตอนนี้เรากำลังรับบิบ
อ่า อันนี้ของพี่ครับ
สีแดงนะครับ
เดี๋ยวใส่ wristband ด้วยนะ
มีอะไรบ้างครับน้องอธิบายหน่อย
เออก็เดี๋ยวผมเขียนใส่เสื้อไว้ให้ตรงนี้พี่ แล้วพี่ก็ไปรับเสื้อฝั่งโน้น
อ๋อไปรับเสื้อ อันนี้เบอร์ bib พี่ไม่ต้องแน่นมากโอเค
พอแล้วพี่
พอแล้ว
โอเค
พอแล้ว
นี่ของพี่ผู้ชายครับ
อันนี้อะไรครับ
ช่วยเช็คชื่อให้หน่อย
อ๋อเช็คชื่อ ถูกต้องดุสิต ดุสิตธานี Special Offer สำหรับ runner สามร้อยห้าสิบบาท breakfast ห้องพัก อ๋อ มีค่ะ มีห้องมีอะไรนี่ พิเศษของ แล้ว บี ทู เอส Terminal ลดห้าสิบบาท ให้ไปซื้อเครื่องเขียนใช่ไหม นี่ครับรับเสื้อครับเสื้อเบอร์ L ครับนี่ต้องแขวนอย่างนี้ต้องแขวนอย่างนี้กำลังมาแรง นี่นะครับเสื้อสามร้อยห้าสิบบาทมีจำหน่ายนะครับ สวยมาก เสื้อของไตรลีกนะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อที่ระลึกนะครับตัวละสามร้อยห้าสิบมีหลายแบบหลายลายครับ ส่วนแบบมีปกเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับก็มีสีขาวสีน้ำเงินเข้มนะครับ มีหลาย อย่างนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย เขาขายเท่าไหร่ครับของปีที่แล้วเนี่ย ถูกกว่าไหม
ร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้ แสดงว่าถ้าเราจะได้ของถูกเนี่ยต้องต้องมาซื้อของปีที่แล้วงั้นถ้าเราอยากได้ปีนี้รอปีหน้ามาซื้อใช่ไหม
พัทยามาราธอนของเรานะคะ มีฝนอันชุกฉ่ำแล้วเราจะมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ยืนให้คนมาเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์เดี๋ยวจะดูนี่มีเหยื่อคนต่อไปยังมีมาให้มาไหมคนแถวนี้แหละ ไม่มีใครมาเลยเว้ย ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อปูเป้ค่ะ
ปูเป้มาวิ่งกี่โลพรุ่งนี้
สิบกิโลค่ะค่ะ
สิบกิโลถ้าจะให้พูดถึงคำว่าพัทยามาราธอนพอพูดปุ๊บปูเป้นึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรเหรอ ก็ต้องชายหาดสิคะใช่ชาย่หาดสวยงามมากค่ะ
นี
พี่วิ่งไหมเอ่ยวิ่งใช่ไหมโอ้
ค่ะ พี่วิ่งสี่สอง ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะปูเป้นะขอบคุณมากมากนะคะมารับ bib ที่ มารับ bib ของพัทยามาราธอนนะคะที่เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะคะซึ่งบรรยากาศการรับ bib ที่นี่นะคะค่อนข้างสะดวกสบายที่จอดรถมากมายนะคะหลังจากรับ bib เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปโหลด carb กันนะคะจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศการโหลด carb ว่า carb ที่เราจะโหลดนี้มีอะไรบ้าง อ้าวนี่น้องเจมาจะวิ่งพัทยามาราธอนนี่พรุ่งนี้วิ่งกี่โลคะ
ค่ะ สี่สิบสองค่ะ
เหรอแล้วคราวนี้เป็นมาราธอนที่เท่าไหร่คะ
มาราธอนแรกค่ะ
นี่ค่ะเป็นมาราธอนที่ first มาราธอนของน้องเจนะคะพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ Cheer up for me ค่ะ
ก็ติดตามติดตามลองดูนะคะว่าน้องเจเธอจะวิ่งได้ยังไงบ้างเราพูดถึงพัทยามาราธอนคิดถึงอะไร
คิดถึงเนินค่ะ
คิดถึงเนอะ ใช่ไหม
เนินมหาโหดค่ะ
โอเคเลยน้องเจแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะโอเค
ค่ะ
นี้วิ่งลงยี่สิบเอ็ดกิโลแรกค่ะ
เป็น first half marathon เลยใช่ไหมคะรู้สึกเป็นไงคะ
ใช่เลยกล้าหาญชาญชัยมากค่ะ
นี
ใจไปค่ะ แต่ร่าง่กายไม่รู้
แล้วรู้สึกเวลาเราพูดถึงว่าพัทยามาราธอนแล้วทำ
โอ
พี่ยังหุ่นคิดถึงอะไรคะ
้ สิ่งแรกเลยเส้นชัยเพราะว่าเพื่อน่เรารออยู่
นี
เพื่อนเราให้กำลังใจ
นางเอก นี่วันนี้เรามาเจอพี่ติ๋มนะคะคราวนี้พี่ติ๋มลงกี่โลคะ
สวัสดีค่ะ สี่สิบสองโลค่ะ
โอ้โหเป็นมาราธอนที่เท่าไหร่ของพี่ติ๋มคะ
ที่สองค่ะ
นี่มีแผนการในการวิ่งมาราธอนยังไงคะ
ก็คงวิ่งเหมือนฟูแรกอะค่ะวิ่งไปเรื่อยๆ
นี่
สบาย
เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ แล้วพี่ติ๋มถ้าเราพูดถึงพัทยามาราธอนคิดถึงอะไรอยู่ในใจคะ
ๆ ถ้าระยะสี่สิบสองต้องนึกถึงอุโมงค์เลยค่ะ
นี
ใช่ไหม่เพราะพัทยาเรามีต้องลอดอุโม
เดี๋ยว อุโมงค์ใช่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 มาลองดูนะคะ
งค์ อุโมงค์
งานนี้นะคะ
ค่ะ
ว่าพี่ติ๋มจะมีผลงานเป็นยังไงนะคะขอบคุณค่ะพี่ติ๋มมีแค่สนุกค่ะดีค่ะ
สู้ๆค่ะ
อ้าวนี่เรามาเจอเพื่อนเรานะคะออสออสนะคะสวัสดีค่ะพัทยามาราธอนคราวนี้ลงกี่โลคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอ่อสิบโลค่ะ
โอ้โหระยะขนมเป็นยังไงคะวางแผนยัง
ก็วางแผนว่าเดิน
ก็วางแผนว่าเดิน
ถ้าเราพูดถึงพัทยามาราธอนเรานึกถึงอะไรเอ่ย
นึกถึงเวลารถติดอะค่ะ แล้วคนคนคนเขาบอกว่า เออ ปิดถนนทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เออปิดถนนทำไมเลย
เดี๋ยว
เราก็เกรงใจเขานะ แต่แบบว่าปีหนึ่งก็นานๆ ปีหนึ่งครั้งเดียวค่ะ
ขอสักหน่อยเนาะเคยโดนมาแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ขอหน่อยนึง ใช่ โดนกับทุกปีเลย
โอเค <laughs> ต้องต้องไปขอให้ขอให้ออดออดวิ่งอย่างมีความสุขนะคะ เจอเพื่อนเราอีกคนแล้วนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้จะวิ่งกี่โลคะเตรียม
สิบโลค่ะ
เตรียมตัวมานานกี่ปีแล้วคะ
เตรียมตัวมานานกี่ปีแล้ว
เตรียมตัวทุกปีปี กี่ปีเหรอ
ตอบไม่ถูกตอบไม่ถูก
เตรียมตัวทุกวันค่ะ เตรียมพร้อมทุกวัน
อาจารย์พัทยามาราธอนแล้วนึกถึงอะไรคะ
นึกถึง
เออ
มาม่าค่ะมาม่ามาม่าร้อนๆหลังจากที่เราวิ่งเข้าเส้นชัยค่ะ
นี่ เออ โอ้โห นี่ค่ะไง
ได้ได้กินมาม่าร้อนๆ หลังจากวิ่งแล้วมันเป็นอะไรที่อร่อยมาก
ฟินมากแล้วรู้ไหมว่าเนี่ยงานเนี้ยมาม่าเขาเป็นสปอนเซอร์ดีนะพูดดีมากเลยนะเนี่ย ก็ขอให้คุณโอวิ่งอย่างมีความสุขเพื่อนโอของเรานะคะกินพอดีเลย
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ครับเรากำลังมาโหลด carb กันนะครับ เรารู้แล้วเคล็ดลับของเราคืออะไร
ตอนนี้นะคะตอนนี้เราก็เป็นการโหลดเพิ่มเติมจากพิซซ่าก็ต้องมาที่ไอศครีมนี่นะคะ
มันคือ
เอิร์ธเว
เย้ Welcome to Pattaya Marathon สองพันยี่สิบสาม เย้
และมาและมาเจอกันนะคะในงานพัทยามาราธอนค่ะมาดูกันว่าสนุกขนาดไหน
ไม่รู้เรื่องไม่ไม่พร้อมเลย
วันนี้มาโปรโมทงานโลมารันนะครับ
งานอะไรคะ
วันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ
อ่า
ที่หาดจอมเทียน
ค่ะ
มี ห้า กิโล สิบ กิโล และ ยี่สิบเอ็ด กิโล
โอเค แล้ววิ่งเราปล่อยตัวจุดไหนคะ
ครับ ปล่อยปล่อยตัวหาดดงตาล
อ่าลงตาเลยอ่ะ
หาดดงตาลใช่ครับ แล้วก็เอ่อถ้า ห้า กิโลเนี่ยก็วิ่งถนน สองจุดห้า แล้วก็ทราย สองจุดห้า สิบ กิโลถนน เจ็ดจุดห้า ทราย สองจุดห้า
สามารถ
ยี่สิบเอ็ด กิโลก็ถนน สิบหก ทราย ห้า กิโลลงมา
โอเค
หนึ่งร้อย คนแรก
ค่ะ
นะครับ ตั้งแต่ สิบ โลแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด กิโล
โอเคค่ะขอบคุณ
นะครับ รับสมัครจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหามาวิ่งกันนะครับ
โอเค ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ครับผม พร้อมไหมครับพรุ่งนี้ พัทยามาราธอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจกรรมการวิ่งฟูลมาราธอนของเราจะไปเป็นแบบไหนนะครับ
พรุ่งนี้สิบโลก่อน
พรุ่งนี้ สิบ โลนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ สี่สิบสอง กับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มาดูตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ